JK โนขอนำเสนอบ้านเพิ่งสร้างใหม่นะคะ บนที่ดินขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ จัดไว้อย่างสวยเลยนะคะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะทุกท่านมีประตูเข้าออกนะคะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบสี่ ตารางวาค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะคะ บ้านสร้างใหม่พื้นที่กว้างๆ ภายในมี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีครัว มีหน้าบ้านกว้างมาก ล้อมรั้วแล้วนะคะ เพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ สามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ได้ฟีลแบบบ้านสวนธรรมชาติบรรยากาศดีค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยนะคะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้วัดเขาศิลารามค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ สนใจแปลงนี้นะคะ อยู่ที่พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สนใจติดต่อนัดชมบ้านหรือสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนะคะ ช่องทางในการติดต่อผู้ขายบ้านและที่ดินแปลงนี้ค่ะ JK โน ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ